ของเราค่ะได้รับรางวัลเป็นพัดลมขอแสดงความยินดีกับคุณ
เอามาแก้วหมอ เออ คันเล่นแล้วค่ะเอาแล้ว
กับคุณยุพินเทียงทองค่ะ เย้ อันเปิดมาอยู่ที่ซุปหน้าแดงก็ได้
โอ้ใส่ไข่เพียบเลยเป็นสิบเลย เขาขายห่อละยี่สิบบาทเท่านั้นนะ
ค่ะนี่จะเอาอะไรคะ
อืม ห้าห่อห้าห่อ โอ้ทางนู้นหมดแล้ว หมดแล้วกระทะสุดท้ายขายดีนะ ผัดไทยแม่ต้นนะเขาว่า อ่าแล้วก็ใส่อะไรอีก ใส่ถั่วลิสง ถั่วลิสง แล้วก็ใส่ กุ้ยช่าย ใส่กุ้ยช่าย แล้วก็ใส่ถั่วงอก ถั่วงอกหนึ่งกิโล อ่า นี่เชฟกระทะรั่วนะนี่ ผัดไทยแม่ต้น โอ้ ผัดไปผัดมาได้เยอะเหมือนกันนะมันมันเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย เพราะไม่ใช่มีแต่เส้นเขาจะมีถั่วงอกด้วย